การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนพรสามข้อ มาค่ะน้องๆทุกคนวันนี้ขอสลับเรื่องสั้นขายขำบ้างนะคะ เนื่องจากพี่ต้องถูบ้านซักผ้าอีกเป็นกระบุงเลย เอาละท่านแดกคิวล่า วันเนี้ยจะเป็นวันที่ท่านได้ไปเกิดใหม่ ข้าจะให้พรท่านสามข้อ
จริงหรือเปล่าท่านยมบาล
แน่นอนอยู่แล้วสิ ยมบาลอย่างข้าน่ะ พูดแล้วไม่คืนคำหรอก ว่าแต่ท่านแดกคิวล่าต้องการอะไรก็ขอมาเถิด
พรสามข้อนี้ข้าขออะไรก็ได้ใช่ไหมท่านยมบาล
ใช่แล้ว แล้วแต่ท่านต้องการเลย แต่ห้ามขอให้มันเพิ่มเป็นหลายๆข้อล่ะ
ถ้าเช่นนั้นข้อแรกข้าขอให้ตัวของข้ามีผิวที่ขาวเหมือนกับสโนไวท์
ได้เลย ท่านได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้
ส่วนข้อที่สองข้าขอให้ตัวของข้ามีเลือดดื่มตลอดกาล
ย่อมได้เช่นเดียวกัน
เอาละนะและส่วนข้อที่สามข้อนี้สำคัญมากขอให้ตัวของข้าได้ใกล้ชิดอยู่กับผู้หญิงตลอดเวลา
<laughs> ยังไม่ทิ้งลายเจ้าชู้นะ ท่านแดกคิวล่า ย่อมได้อยู่แล้ว เอาละในเมื่อท่านขอพรครบสามข้อเรียบร้อยแล้วข้าจะ random ด้วยระบบออนไลน์ของนรกว่าท่านควรไปเกิดเป็นอะไร
เยี่ยมไปเลยท่านแบบเนี้ยข้าต้องได้เกิดเป็นสิ่งที่ดีแน่ๆ
เรียบร้อย ระบบ random เสร็จแล้ว
จริงเหรอท่านข้าได้เกิดเป็นอะไรเนี่ยลุ้นมากเลย
แน่นอนตรงตามที่ท่านขอทุกข้อไม่มีผิดเพี้ยน เอาละท่านแดกคิวล่าข้าขอยินดีด้วย สิ่งที่ท่านได้ไปเกิดเป็นก็คือลอรีเอะ
เดี๋ยวก่อนท่านยมนี่ท่านล้อข้าเล่นอยู่ใช่หรือไม่แบบนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านต้องทักท้วง ข้าจะชี้แจงให้ฟังก็แล้วกัน ข้อแรกท่านขอให้ตัวท่านมีผิวขาวดั่งสโนไวท์หรือหิมะ ผ้าอนามัยขาวไหม
ขาว
ข้อที่สองท่านขอให้ตัวท่านมีเลือดดื่มตลอดกาลมีจริงไหม
มี
เห็นไหมล่ะท่านแดกคิวล่า และข้อสุดท้ายที่ท่านบอกว่าสำคัญนักหนาว่าต้องได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้หญิงตลอดเวลาได้ใกล้ชิดไหม
ได้
ทีนี้ท่านเชื่อหรือยังได้ครบตามที่ท่านขอทุกข้อ มัวดีรออะไรอยู่ไปเกิดได้แล้ว มีข้อไหนไม่ตรงเอาปากกามาวงได้เลย โอเคค่ะขำขันเฮฮากันไปสำหรับเรื่องสั้นขายขำเรื่องนี้นะคะ คนทำยังขำเองเลยน่ะ เอาเป็นว่าถ้าผ่านมาดูแล้วชอบก็อย่าลืม support ให้กับหมู่บ้าน Lovely Sakura ของเราด้วยนะคะ ด้วยการกด subscribe และกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้กัน แล้วมาเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย